เรียกว่าต้องส่งพลังบวกให้กับดาราลูกกตัญญูคนนี้เลยนะคะ
ค่ะ
น้องแชมป์ ชนาธิป
อืม
ล่าสุดไปเจอมาโอ้โหผู้ชายกล้ามโตๆน้ำตาคลอสัมภาษณ์ไปเราแบบว่าเออส่งกำลังใจให้น้องเลยนะคะเพราะว่ามรสุมชีวิตถาโถมจริงๆนะคะ
จ้ะเออ ค่ะ โอ้โฮ
คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณพ่อที่ก่อนหน้านี้เคยประสบอุบัติเหตุนะคะแต่ว่าตอนนี้กลับพบว่าคุณพ่อกำลังป่วยด้วยโรคมะเร็งระยะลุกลาม
อืม
ทางด้านคุณแม่นะคะเมื่อวันก่อนคือคุณแม่อาการทรุดนะคะตรวจพบว่ามีเนื้องอกอีก
เอา
ซ้ำร้ายญาติสนิทก็เสียชีวิตไปอีกนะคะแต่ที่ทำเอาหนุ่มแชมป์พูดไม่ออกก็คือลูกหนี้ที่เป็นเพื่อนสนิทเนี่ยไม่ยอมคืนเงินเสียทีนะคะขึ้นลงขึ้นศาลไปแล้วก็ยังไม่ยอมคืนสักทีเดือดร้อนหนักจนหนุ่มแชมป์เนี่ยต้องโพสต์แบบนี้เลย
โอ
ฝากถึงจำเลยนะครับคืนเงินเถอะครับอะไรอย่างเงี้ยค่ะพ่อเขาจะเอาเงินไปรักษาพ่อแล้วก็ท้ายที่สุดนะคะประกาศขายรถที่นั่งอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะที่ใช้อยู่ประจำคันนี้แหละค่ะ
้
อืม
ก็ยังไม่มีคนมาซื้อด้วยนะ
ค่ะ
คือท้ายที่สุดแชมป์ก็บอกคำเดียวเลยว่าคืนเงินผมเถอะอ่ะไปฟังเสียงหน่อยค่ะนี่ก็ตามทวงให้โอ
สั้นๆเลยครับ คืนเงินผมเถอะครับ ผมจำเป็นต้องใช้เงินจริง ๆ ครับ ใช่แล้วตอนนี้คุณแม่ผมก็เหมือนแบบเจอก้อนเนื้อด้วยอีกคนนึง
แต่เราเป็นเสาหลักของบ้านนะเนาะ
ใช่ผมก็มีพี่น้องสามคน ทุกคนก็ช่วยกัน
ส่งกำลังใจให้แชมป์ด้วยนะคือถ้าแบบว่าสัมภาษณ์นี้ออกไปก็ได้เงินคืนสักทีเนาะ
คืนเงินผมเถอะครับ
ค่ะคือคือมันมีหลายเรื่องนะคะอันตันใจน้องเนี่ยแหละค่ะคือคือเป็นเสาหลักของบ้าน
เหมือนเขาจะยิ้มนะแต่แต่แววตาเขาเศร้าอ่ะน้ำตาคลอใช่ไหม
ไม่ วันนี้ไม่
น้ำตาคลอ
แม่
ออกจริงนะคะคือ
น้ำตาคลอ
เออ
จริงๆอ่ะครอบครัวคือมีพี่น้องหลายคนแหละแต่ว่าคือน้องแชมป์เนี่ยเป็นเสาหลักของบ้านเนาะเพราะว่าเป็นนักแสดงแล้วพูดตรงๆนะคะคุณคุณผู้ชมเพราะว่างานมันก็ไม่ได้เยอะมากแต่ว่าต้องดูแลครอบครัวเหมือนเดิมไงดังนั้นเนี่ยค่ะใครเป็นลูกหนี้หรือว่าติดติดเงินน้องแชมป์
อืม ค่ะ จ้ะ
โอ
เนี่ย้ คืนเขาเถอะเขาเดือดร้อนจริงๆ
คือมีน้อยก็ทยอยคืนไปค่ะไม่ใช่ว่าหายไปแบบนี้มันก็ไม่โอเคหรอเนาะ
อืม ใช่ คือเป็นดารามันไม่ได้มีตังค์กันทุกคนนะคะมันก็ทำมาหากินเหมือนกันนี่แหละ
ค่ะ เออ
แล้วยิ่ง